สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้คุยกับเม่ตุ๊ เหมือนที่ว่าครับ คนเคยฝันก็จะฝันแบบซ้ำๆลักษณะใกล้เคียงกับเหมือนเดิม ทุกครั้งครับที่ว่าเม่ตุ๊เล่าฝันเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนว่าเล่าก็เคยฝันอย่างอื่นเหมือนกันเล่าโบแมนว่าฝันได้เห็นโลงศพเห็นคนตายเล่ากับฝันว่าได้เป็นนั่นเป็นนี่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ว่าเม่ตุ๊เล่าฝันน่ะเลขมันจะไม่เข้า แต่ถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับโลงศพเกี่ยวกับคนตายเนี่ย แกจะมักถูกเลขเสมอ เราก็เลยอยากเล่าความฝันที่ว่าเกี่ยวกับคนตายเกี่ยวกับโลงศพให้ฟังครับ เหมือนกันกับมือนี่มือนี่เม่ตุ๊ก็ฝันว่าตัวเองได้ไปนอนเฝ้าศพ แต่ก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นศพผู้ใดในความฝัน ถ้าหากว่าเลือกได้เม่ตุ๊จะไม่อยากฝันแบบนี้เลย เพราะว่าตัวเองไม่มีความสุข พอฝันแล้วมันมันเหนื่อยตื่นขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยพันบาแต่ว่าทุกครั้งที่ฝันเห็นแกก็ได้โชคแทบจะตลอดเลยนะไอ้เมื่อเมื่อกี้ก็สามหนึ่งครับ แกฝันได้ศูนย์ห้าสามแต่เลขมันออกศูนย์ห้าสี่ก็คือถ้าหากว่าเรียงเลขตามปกตินะแต่จริงๆจริงๆแล้วคือเลขมันออกห้าศูนย์สี่เนาะเม่ตุ๊แกบอกว่าแกฝันได้ศูนย์ห้าสามเม็ดเดียวหางเดียว แต่ถ้าหากว่าเราเฮาซื้อขึ้นมันก็เป็นศูนย์ห้าสี่เนี่ยครับ แต่ว่าบางเทื่อก็บ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงใช่นะ <coughs> มื้อนี้ผมได้คุยกับเม่ตุ๊เกี่ยวกับความฝันโลงศพคนตายอีกแล้วครับ ขออนุญาตเล่าความฝันให้ทุกคนได้ฟังแบบเต็มๆเม่ตุ๊เพิ่นฝันฝันว่าตัวเองนี่คือได้ไปนอนเฝ้าศพ แต่ไม่รู้ว่าเป็นศพของใคร ในความฝันเนี่ยมีคนน่ะไม่มีสักคน มีแค่เม่ตุ๊คนเดียวที่นอนเฝ้าศพเราบอกว่าในความฝันเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับศาลาการประเรียน แต่ไม่รู้ว่าเป็นศาลาอยู่วัดหรือศาลากลางหมู่บ้านไม่รู้เลย รู้แค่ว่าศาลาเนี่ยมันใหญ่และก็ศาลามันเป็นศาลาไม้ เวลาลมมาเวลาฝนตก มันจะเสียงฝนตก มันจะสะท้อนใส่กับสังกะสี มันจะดังแบบแบบน่ากลัว แล้วก็ลมมาเนี่ยมันจะพัดสังกะสี แล้วก็ใบไม้มันจะเสียดสีกับสังกะสีครับ มันจะดังแบบโหยหวนเลยล่ะ ในความฝัน ซึ่งเม่ตุ๊กลัวมาก เพราะว่าในศาลานี่คือมันกว้างใหญ่ ศาลาเก่าๆ ศาลาไม้ ชั้นเดียว แล้วก็มีโลงศพตั้ง มีแค่เม่ตุ๊อยู่คนเดียว เวลาในความฝันคือมันยังไม่ค่ำหรอก ประมาณสักห้าหกโมงเย็น ไม่มีใครสักคน อยู่แค่คนเดียว เม่ตุ๊แกกลัวมากในความฝัน แล้วจู่ๆครับ แกไม่รู้จะทำยังไง แกก็เลยไปจุดธูปบอกกล่าวกับดวงวิญญาณ แล้วอธิษฐานหลายอย่างอยู่ ประมาณว่า ขอให้ผ่านคืนนี้ไปด้วยดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองเด้อ อย่าหลอกอย่าหลอนเลยประมาณเนี่ยนี่คือคำพูดของเม่ตุ๊ในความฝัน หลังจากนั้นครับ เม่ตุ๊เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็ได้ยินเสียงอย่างดอกสักอย่างล่ะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแต่เม่ตุ๊ไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่าเม่ตุ๊น่ะคือกลัวกลัวจนสั่น เพราะว่าทั้งเสียงลมทั้งเสียงฝนทั้งอะไรคือมันทำให้บรรยากาศมันมันมันเย็นนะ เม่ตุ๊เลยกลัว แกก็เลยไปจุดธูปปุ๊บหนึ่ง แล้วตาแกครับไปสะดุดกับตัวเลขอะไรสักอย่างที่ว่าแกเห็น เลขที่ว่าเม่ตุ๊เห็นในความฝันเป็นเลขสามตัวตรงๆสามตัว เลขที่เห็นก็คือเลขสองหกหนึ่ง สองหกหนึ่ง ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันก็บ่ได้ติดอยู่ข้างโลง มันก็บ่ได้ติดอยู่ในกรอบรูป มันก็บ่ได้แม่นควันธูปมันก็บ่แม่นเลขเลขธูปที่ว่าเขาขอ ซึ่งเม่ตุ๊ไม่รู้เลยว่าตัวเลขที่แกเห็นนี้คือมันมาจากไหน จู่ๆเนี่ยคือแกจุดธูปเสร็จปุ๊บจู่ๆแล้วแกมองเห็นตัวเลขเหมือนกับว่าตัวเลขมันลอยมาจากไสกับบ่ฮู้มันเป็นเลขสองหกหนึ่งมันลอยผ่านตาของเม่ตุ๊ลอยผ่านข้างโลงลอยผ่านแบบแวบไปเลยคือเลขสองหกหนึ่งผมถามว่าตัวเลขที่ว่าเม่ตุ๊เห็นน่ะคือมันเป็นสีอะไร เม่ตุ๊แกบอกว่ามันเป็นสีใสๆเหมือนกับสีลูกแก้วเหมือนกับสีแบบสีขาวแบบสีเพชรๆน่ะแต่ว่ามันเป็นระยิบระยับเหมือนกับเป็นสีเพชรๆน่ะสองหกหนึ่งที่ว่าแกเห็น หลังจากนั้นครับเม่ตุ๊แกก็กลัวเหมือนเดิมแกก็นั่งอยู่หน้าโลงศพแหละสักพักหนึ่งครับมันก็ฝนตกแรงขึ้นมันก็มีลมแกก็เลยบอกว่าหนาวหนาวสั่นๆแกก็เลยขอนอนครับนอนคลุมโปงอยู่บริเวณงานศพแหละคือนอนเฝ้าศพนี่คือความฝันของเม่ตุ๊ฝันแบบน่ากลัวเลยนะฝันแบบน่ากลัวเลยแหละแต่ว่าในความฝันนี่คือแกบอกว่าแกเห็นเลขน่ะจังๆคาตาเลยคือสองหกหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเลขมันมาจากไหนเด้คืออธิษฐานว่าให้มันผ่านคืนนี้ไปให้ได้เด้ออย่าหลอกอย่าหลอนเด้อข้าพเจ้ากลัวนะประมาณนั้นครับแกบอกหลังจากที่ว่าแกอธิษฐานแบบหลับตาแต่พอลืมตาขึ้นมาแกมองเห็นเป็นตัวเลขนี่คือความฝันของแกคือเหมือนว่าครับเม่ตุ๊แกเป็นคนที่ว่าชอบซื้อเลขแกก็บ่ได้ซื้อเลขแค่หางเดียวดอกสองหกหนึ่งก็จริงบางทีผีเนาะบางทีผีก็อาจจะเป็นศูนย์หกหนึ่งก็ได้เห็นป่ะสองหกหนึ่งอาจจะเป็นสองเก้าหนึ่งก็ได้คือหลักๆผมจะขออนุญาตบอกเลขแบบนี้ครับตัวเดียวเม็ดเดียวที่ว่าเม่ตุ๊แกเห็นก็คือสองหกหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็นผีอาจจะเป็นศูนย์หกหนึ่งหรือศูนย์เก้าหนึ่ง สองหกหนึ่งถ้าหากว่ากลับอาจจะเป็นสองเก้าหนึ่งก็ได้ ก็ลองมึงครับลองพิจารณาดูงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดความฝันมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกเป็นแอบอาจจะเขาอาจจะจินตนาการตัวเลขหลายเกินไปก็เลยเอามาฝันแต่ส่วนใหญ่ฝันของเม่ตุ๊ครับ แต่หากว่าหลายๆคนครับที่ว่าเคยฟังความฝันของแกมา นาน จะรู้ว่าแกฝันเกี่ยวกับประเภทนี้แล้วเลขมันก็จะออกตลอดเลย ถึงว่าจะไม่ตรงแต่มันก็ยังใกล้เคียงสินะ ลองมึงครับงวดนี้เพื่อตัวเลขมันสิมาอยู่นะครับเนาะผมก็ไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาสามตัวหรือสองตัวไม่รู้จริงครับ แต่ถ้าเป็นความฝันคือผมก็อยากเอาแนวทางครับมาเล่าให้ฟัง ถ้าหากว่าถามว่าเอาเราฝันได้เม็ดเดียวตัวเดียวกบนาคือบอกว่าเลขหลายตัวแถบก็คือคนฝันเนาะฝันได้เม็ดเดียวก็จริงครับแต่ว่าบางคนบางเทื่อซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่เราสินะว่าเราสิไปซื้อขึ้นซื้อลงบ่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ครับ ทุกคนครับที่ว่าผมฟังความฝันแล้วไม่มีใครซื้อเลขหางเดียวเลยนะ บ่มีใครซื้อเลข เลขเดียวเลยอย่างน้อยก็ต้องไปกลับบ้างสินะบางเทื่อก็กันไว้เห็นไหมครับ น้อยมากครับที่ว่าจะซื้อเลขตัวเดียวแล้วมันถูกตรงๆนะ เหมือนผมครับผมบอกเลขห้าเก้าสามเนาะ เฮ้ยมันอาจจะฟุกก็ได้ครับมันอาจจะแค่ฟุกก็ได้เมื่อเมื่อกี้ครับเห็นบ่ครับมันก็ มันก็ไม่เข้าเนาะหกเก้าห้าเลขตรงวันผมนะหกเก้าห้ามันก็ไม่เข้าแต่ว่ามันไปเข้าเลขรางวัลอ่า ลอตเตอรี่ รางวัลที่สามซ้ำ อันนั้นแม่แม่จิ ลานันแกก็ถูกเลขเลขท้าย เลขอ่าเลขรางวัลที่สามก็ดีใจกับเราครับมันก็อาจจะเป็นฟุกมันอาจจะเป็นดวงของแกครับแต่ว่างวดนี้ครับลองเบิ่งลอตเตอรี่ก็ลองไปซื้อเสี่ยงโชคไว้บ้างครับสักใบสองใบนะครับเพื่ออาจจะได้รางวัลใหญ่ๆก็ได้ความฝันทุกความฝันมันเป็นเพียงแค่ แนวทางครับลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้ลุ้นครับ ถามว่ามาเข้าก็ลองเสี่ยงโชคไว้เบิ่งครับก็ต้องขอขอขอบคุณ เม่ตุ๊และก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟังขอให้ทุกคนครับโชคดีมั่นหมานทุกคนครับผม